เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะมา พูดคุยกันนะครับผมสำหรับตู้กาชา Black Friday ในแง่ผมว่าตู้นี้มันเขาเรียกว่าอะไรมันน่าเปิดขนาดไหนมันคอเขาเรียกว่าอะไรมันคุ้มไหมที่เราจะเอาเพชรของเราเนี่ย ไปละลายกับมันในแง่ผมก็โอ้โห ต้องบอกว่า มันเขาเรียกอะไรเพื่อนมันล่อซื้อมากๆเลยนะ คือแบบ ตอนแรกผมก็ไม่อะไรนะแต่แบบมันมีตัวที่ผมอยากได้อยู่ก็คือเซลแม็กโกจิต้าเนี่ยผมมองว่าดีมากๆนะ แล้วก็กับฮังบีดดีมากๆวันนี้เดี๋ยว มาฟังมุมมองของผมบ้างเพราะฉะนั้นลุยกันเลยครับผมมาก็เริ่มกันเลยครับที่ตู้แรกก่อนนะครับเป็น Black Friday ตู้แรก นะครับเป็นทางด้านของตัวเฉลิมฉลองครบ9ปีที่วนกลับมาก็คือทางด้านของ โบลี่และก็โกฮังบีสนะครับต้องบอกว่า2ตัวละครตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในทีเด็ดของโกฮังเนี่ยโกฮังเนี่ยถามว่าถ้าถามว่าน้ำ meta ตอนนี้มันตกไปหรือยังต้องบอกว่าโกฮังยังเล่นได้อยู่นะครับแต่อาจจะมีบางด่านที่แบบมันตีบ้าคลั่งไปหน่อยแต่ก็ผมก็รู้สึกว่าโกฮังก็ยัง เป็นที่พึ่งหรือว่าเป็นจุดที่ว่าทำให้เราสบายใจได้เมื่อมีโกฮังยืนอยู่ใน rotation นั้นเปอร์เซ็นต์ที่เราจะตายจากโกฮังได้เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะน้อยมากก็ถือว่ายังเป็นตัว top meta อยู่ที่ คุณสามารถเปิดได้เลยหรือว่าคุณสามารถใช้เพชรแลกได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องรู้สึกแบบว่า มันจะเขาเรียกว่าอะไร แบบไม่ได้อะคือแบบเฮ้ยโอ้โฮ คุ้มไหมเนี่ยแลกตัวเนี้ยโกฮังเป็นตัวละครที่คุ้มมากๆณตอนนี้ยังคุ้มอยู่นะครับยังเก่งยังโหดอยู่นะครับแต่ damage มันอาจจะไม่ได้แบบบ้าพลังแบบตัวอื่นนะคุณอาจจะต้องจัด rotation ดีๆเอาโกฮังไปยืนตำแหน่งแรกอะไรแบบนี้แต่โดยรวมมันก็ยังมีประโยชน์กับทีมมากๆครับเพราะฉะนั้น โกฮังเนี่ยดีมากๆเลยโบลี่ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้องบอกตรงว่า drop ไปพอสมควรนิดนึงเนื่องจากมันมีโบลี่ เขาเรียกว่าอะไรโบลี่ movie มาครับ มันเลยทำให้โบลี่ตัวนี้มันอาจจะดู drop ไปนะแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นก็ยังคงเป็นตัวทำ damage ในบางด่านได้ดีอยู่นะครับอย่างเช่นบอสเป็นสีแดงเนี่ยโบลี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ดีมากๆเลยนะครับก็ปรับใช้ตามสถานการณ์แต่ก็อาจจะไม่ได้ เก่งแบบเหมือนก่อนแล้วนะครับเพราะว่าทีเด็ดของโบลี่ตัวนี้ก็พูดตรงๆเลยครับมันอยู่ในร่างสุดท้ายครับ ก็คือเป็นร่างที่มันแปลงร่างอะ ที่เด็ดอยู่ตรงนั้นเลยนะครับแต่การที่เราไปถึงแปลงร่างมันต้องใช้เวลานิดนึงมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบเล่นลำบากกว่าเพื่อนนิดนึงแต่ถ้าเกิดคุณไปถึงร่างสุดท้ายได้มันจะแรงมากๆแล้วก็เก่งมากๆเพราะฉะนั้นก็ สำหรับผมโบลี่ก็โอเคนะครับแต่ก็ด้วยการมาของโบลี่ ตัวก่อน ตัวหลังๆเนี่ยมันเลยทำให้ตัวเนี้ยโดน drop ลงมานะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้น่าเกลียดอยู่ระดับโอเคแล้วกันแต่โกฮาบิเนี่ยถือว่าอยู่ระดับที่ดีมากเลย ส่วนตัวอื่นนะโกคูบูบอยไม่ค่อย ใช้คำว่าอะไรเฉยๆแล้วกัน2ตัวนี้เฉยๆเลยครับ2ตัวนี้เฉยๆมากๆเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันคนละตัวดีกว่าผมไปจำสลับกัน งั้นเดี๋ยวเปิดตัวนี้ดูเลยครับ ทีละตัวเลยเอาใหม่โกคู GT ถามว่าเก่งไหมนะตอนนี้ต้องบอกตรงเลยนะสำหรับผมเฉยๆแล้วอะ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเก่งเท่าแต่ก่อนแล้วนะครับก็ตามยุคตามสมัยอยู่ระดับกลางๆแล้วกันสำหรับผมนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับผมนะครับคนอื่นอาจจะบอกว่ามันเก่งอยู่ไม่ติดเลยอันนี้ก็ตาม สไตล์ใครสไตล์มันเลยแล้วแต่คนชอบแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าโกคูเนี้ย ไม่ได้รู้สึกแบบว่าแบบเราต้องเปิดให้ได้หรือว่าเราต้องมีติด ID อะไรขนาดแล้วไม่แล้วนะครับสำหรับผมก็ ปกติครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันน่าจะผ่านเลยเพราะว่าต้องบอกจริงว่าตอนนี้มันก็รับ damage ในบางด่านไม่ไหวแล้วโดนทีก็แทบจะตายเลยนะครับส่วนตัวนี้ผมดูผิด ตัวนี้ ผมชอบมากๆเลยครับการ EZA ตัวนี้มันทำให้รู้สึกว่ามันตัวที่หวังผลในเรื่องของ การทำ damage ได้การเปลี่ยนลูกแก้วได้ผมชอบมากๆตัวนี้ผมจะให้ดูดีกว่าโกคูตัวนี้นิดหนึ่งเพราะว่าการที่มันมีสุดยอดทีมอย่างจักรวาลที่7ค้ำอยู่เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบของการที่ทำให้ทีมนั้นนะมันดีและเล่นง่ายตัวเนี้ยมันไป combo กับทีมนั้นได้แล้ว มันค่อนข้างที่จะทรงพลังเพราะฉะนั้นตัวละครเนี้ยถ้าถามผมแค่ว่าโกคูกับตัวเนี้ยผมชอบตัวไหนมากกว่ากันผมจะบอกว่าผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับเพราะ EZA แล้วมันเก่งโคตรๆเลยนะครับทำ damage ได้ดีมากๆนะครับอันนี้แล้วอย่างที่บอกแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ท็อปโปะตัวนี้ก็เก่งนะครับใช้ได้เลยไม่ได้กากเลยถ้าเกิดคุณต้องการเล่นทีม G-Lane นะครับท็อปโปะตัวนี้มีตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเฮ้ยคุณเอามาได้นะมันเป็นลูกทีมที่ดีมากๆเลย คือมันก็เป็นตัวตึงตัวหนึ่งอ่ะของทีมจักรวาลเนี้ยคุณลืมแล้วจักรวาลอะไรเนี่ยเอาเป็นว่ามันก็ตัวเก่งอ่ะของทีมเนี้ยนะครับเนาะ17 18เฉยๆครับลำดาบเฉยๆครับโกเฉยๆครับเฉยๆเฉยๆครับโอเคหมดเนาะที่เหลือเฉยๆหมดแล้วเนาะก็มีท็อปโปที่ผมรู้สึกว่ามันแบบ แบบว่าได้ก็ดีเนาะท็อปโปบูบอยโกคู โบลี่เนี่ยดีโกฮังบีนี่คือดีมากๆเลยเนาะก็ไล่ตาม step ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้คือมุมมองผมสำหรับตู้แรกนะ เดี๋ยวค่อยสรุปอีกทีนะว่าถ้าเป็นผมจะเปิดไหมแต่นี่ให้เห็นภาพรวมทั้งตู้ก่อนว่าแต่ละตัวผมรู้สึกอย่างไรบ้างมาดูตู้นี้ครับก็ ตู้นี้หรอ โกจิต้าโอเคนะครับ แกมมา11 2โอเคนะครับอันนี้เฉยๆนะครับ เฉยๆครับไปครับโอ้อันนี้ดีมากๆเลยครับเซลล์มักดีมากๆครับผมแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ17กับฟรีเซอร์นี่ถือว่าดีเพราะว่ามันมีทีม มีทีมสูตรสำเร็จอยู่แล้ว ผมมองว่าถ้าเกิดคุณสามารถทำทีมสูตรสำเร็จได้ คือทีมจักรวาลที่ 7 ได้ ไอ้ตัวนี้มันก็จะโคตรเก่งเลย ตัวนี้ถือว่าดีแต่ต้องไปกับทีมนะ ดีแต่ต้องไปกับทีมหน่อย นะครับผมเนาะ อันนี้ก็ด้วย ดีแต่ต้องไปกับทีมเหมือนกันครับผมเนาะ โอเค ก็น่าจะแค่นี้นะครับสำหรับตู้นี้เนาะ ทีเด็ดก็คงหนีไม่พ้นเซลแม็ก เรารู้สรรพคุณของเซลแม็กอยู่แล้วครับว่าเขาเก่งขนาดไหน เพราะฉะนั้นก็ สุดยอดนะครับ ถ้าคุณเปิดได้ใครในนี้เนาะ ก็ให้เล็งเซลแม็กกับที่ผมรู้สึกจะทำให้คุณเล่นง่ายก็มีโกจิต้านี่แหละ เนาะ ที่ทำให้ทีมมันแบบเล่นง่ายอะเนาะ ก็ ประมาณนี้ภาพรวมนะครับผมมาถึง หัวข้อที่เราจะพูดแล้วว่าเราควรจะเปิด แบบ เปิดเลยไหมหรือข้ามดีสำหรับผมนะ ถ้าคุณนะครับฟังดีๆเนาะ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีโกฮังบีทอ่ะ คุณสามารถที่จะ เสี่ยงทายได้ ผมใช้คำนี้แล้วกัน เสี่ยงได้สักเนี่ย150 เมตรอะลองได้ เพราะว่าต้องบอกจริงว่าหลังตู้มันก็ไม่ธรรมดานะ มันก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นตู้นี้คุณก็ลองแหย่ได้150 แต่สำหรับตู้นี้ผมอาจจะไม่ค่อยแบบ ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรเพื่อน เชียร์เท่าไหร่ เพราะแม่งเป็นตัวเฉพาะทางเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเปิดจริงผมก็เชียร์ตู้นี้ แล้วถ้าคุณได้โกฮังบีแล้วก็โอเค ที่เหลือก็แล้วแต่คุณเลยเนาะ ถ้าเกิดคุณจะต้องการเปิดจริงนะ ผมจะเชียร์ตู้นี้ครับ แล้วก็ให้ได้โกฮังบีแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันตัวแบบตัวแบกเลย ส่วนตัวนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วกัน ถ้าเกิดคุณชอบใครอ่ะ รักใครคุณก็ลองเสี่ยงดวงดูแต่ ค่อนข้างอันตรายนะครับ สิ่งที่บอกว่าอันตรายคืออะไร เพราะว่าหลังตู้อะ มันเยอะมากๆเลยเพื่อนดูดิ หลังตู้มันเยอะเกินนะครับ ก็พิจารณาดีๆแล้วกัน แต่สำหรับผมอะ ก็เปิดได้ครับ ไม่น่าเกลียด ถือว่าดี แต่ต้องรีบตัดสินใจหน่อยนะ เพราะมีเวลาแค่เพียงแค่ 70 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ถ้าจะเปิดหรือไม่เปิดดีก็แล้วแต่เพื่อนเนาะ แต่สำหรับผมอะ ถ้าคุณแบบต้องการเปิดคุณตัวละครน้อย คุณยังมีตัวไม่เยอะ อยากจะผ่านด่านอะ ก็น่าเสี่ยงนะ 150 เมตรอะ 150 เมตร น่าเกลียดก็ 2 ตู้ก็ 300 ประมาณนี้แล้วกัน ต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับผม แล้วก็แสดงความยินดีด้วยเนาะที่ใครที่แบบเก็บอาการจากตู้นี้ได้อะ คุณสามารถใส่ตู้นี้ได้เลยนะ ถือว่าคุณชดใช้กรรมกับตู้นี้ที่คุณไม่ได้กดอะ คุณสามารถลงเลือกได้เลย เพราะว่าเพชรคุณมีไง คุณเก็บกระสุนมาเยอะอะ คุณก็ระบายกับตู้พวกนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันคุ้มค่าจริงๆ มันมีตัวเก่งเยอะ นะครับ ตัวที่แบบมันยังอยู่ในเมตาอยู่อะ บางตัวนะ บางตัวเท่านั้นเนาะ ตอนนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกัน ถ้าเกิดผมมีคำพูดอะไรผิดไปหรือว่า พูดไม่ดีประมาณนี้นะครับผม แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม